ประโดกไม่ได้มีดีแค่ขนมจีน นี่คืออีกหนึ่งเบาะแสตัวการที่ทำให้ย่านนี้มีแต่คำว่าอร่อย ความอร่อยหม้อล่องจนอยากให้ทุกคนต้องมาลองสักที นี่คือร้านก๊วยเตี๋ยวเรืออยุธยาราคา สิบ บาท ร้านเล็กๆที่ใหญ่ด้วยหัวใจและความตั้งใจของคนทำ ตำนานความอร่อย สิบหก ปีกับสูตรก๋วยเตี๋ยวจากญาติพี่น้องที่ส่งต่อกันรุ่นต่อรุ่น สูตรก๋วยเตี๋ยวที่หอมกลิ่นเครื่องเทศ หมูตุ๋นนุ่ม ลูกชิ้นเด้ง เส้นเหนียวกำลังดี กินคำแรกก็สัมผัสได้ถึงความตั้งใจในรสชาติ ความอร่อยจัดจ้านในย่านประโดกแบบทุกคนมองตาก็รู้กัน ที่เด็ดกว่านั้น เจ้าของร้านไม่ได้หยุดแค่ตรงหม้อก๋วยเตี๋ยวตรงหน้า แต่ลุกขึ้นมาเป็นครีเอเตอร์หน้าใหม่ หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปรีวิวร้านตัวเองจนมีคนดูหลักหมื่น จนวันนี้ได้เงินดอลลาร์สหรัฐจากความพยายามของตัวเอง นี่คืออีกหนึ่งร้านของริมทางที่สร้างแรงบันดาลใจให้ใครๆได้
ขาย
แม้จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆ แต่ความฝันนั้นยิ่งใหญ่และไม่เคยหยุดยั้ง แวะมาลองด้วยตัวคุณเองแล้วคุณจะรู้ว่าความสำเร็จไม่ต้องเริ่มจากใหญ่โต แค่เริ่มจากใจที่ไม่ยอมแพ้และมือที่ไม่หยุดทำแม้จะคนธรรมดาก็สร้างตำนานได้มาย่านประโดกโคกไผ่อย่าลืมแวะเติมพลังใจที่ร้านนี้
ผ่าน
เพราะบางครั้งความสุขไม่ต้องราคาแพง แค่ได้ชามก๋วยเตี๋ยวจากคนที่ทำด้วยใจก็อิ่มทั้งท้อง อิ่มทั้งแรงบันดาลใจ อย่ากลัวที่จะเริ่มช้า ถ้าใจเรายังกล้าที่จะเริ่มใหม่ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามและเป็นกำลังใจให้เราในคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ